สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกๆคนนะครับ ยินดีเข้าสู่ช่องอานนท์ลุ่มน้ำโขงนะครับ มื้อนี้พาพี่น้องเฮามา เบิ่งทะเลหาดพะยูนก่อนที่ไปทำงานแล้วครับพี่น้อง นะครับ ตอนนี้อากาศ ฝนครับผม มีฝนเนาะมีฝน แต่ว่าตอนนี้บ่ทันได้ตกพี่น้องอากาศครึ้มเนาะ พาไปเบิ่งทะเลครับ เบิ่งคลื่นก่อนที่ไปทำงานเนาะพี่น้องเนาะสวัสดีครับผมไปไปเบิ่งคลื่นครับ ครับผม มื้อนี้คลื่นแรงครับพี่น้องเพราะว่า เพราะว่ามัน มีฝนเนาะมีเมฆฝนมีพายุเข้า ฝนตก น้ำก็บ่ค่อยใสพี่น้องน้ำมันขุ่นจักหน่อยเนาะน้ำขุ่นจักหน่อย ท้องฟ้ามีเมฆเป็นส่วนมากเลยครับพี่น้อง มีเมฆเป็นส่วนมากเลยครับ น้ำทะเลก็เป็นสีขุ่นๆเนาะมีน้องๆเพิ่นมาตกปลานำนะครับ เพิ่นมาตกปลา นะครับ เนี่ยพี่น้อง <laughs> บรรยากาศก็ ฝนเพิ่งผ่านไปครับฝนเพิ่งตกเช้าเมื่อกี้นี่ครับอนุนบางโพงก็ว่าจะออกจากบ้านมา ตอนนี้เป็นเวลา สิบเจ็ดนาฬิกากว่าๆครับพี่น้อง สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีเนาะตอนนี้เนาะ อนุนบางโพงออกบ้านไวหน่อยครับเพราะว่า รีบมาถ่ายคลิปให้พี่น้องเขาเบิ่งนำเนาะ นะครับ อากาศตอนนี้ก็ ที่ชายทะเลก็บ่ค่อยมีคนปานใดครับเพราะว่า เพิ่นย้านฝนเนาะเพิ่นย้านฝน นี่ก็ลมสนครับลมสน เบิ่งคลื่นพาพี่น้องเขามาเบิ่งคลื่นครับ ตอนที่เขาที่ทำงานเนาะ ตอนที่เขาที่ทำงาน อันนี้ทะเลหาด พะยูนได้อพี่น้องเด้อทะเลหาดพะยูนบ้านฉางครับผม ทะเลหาดพะยูนบ้านฉางพาพี่น้องมาย่างเล่น พาพี่น้องมาย่างเล่น ชายทะเล สวัสดีทุกๆคนนะครับเด้อทางไกลทางไกลเนาะต่างประเทศและในประเทศ สวัสดีทุกๆคนนะครับ อานนท์ลุ่มโขงก็ มาถ่ายคลิปเพื่อจะ ลงให้เพื่อนๆเราได้ชมกันเนาะทางช่องอานนท์ลุ่มน้ำโขงเด้อครับผม ฝากพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามในเด้อครับผมช่องอนุนน้ำโขงครับตอนนี้กับผู้ติดตามอยู่ พันกว่าครับประมาณพันสามร้อยกว่าเนาะประมาณนี้ครับผม อีกบ่โดนก็คงจะเป็นพันสี่เนาะพี่น้องฝากพี่น้องเด้อครับเด้อ แต่ที่มาหาถ่ายคลิป ส่งให้พี่น้องเขาได้ชม เป็นระยะเนาะครับเนาะ ฝุ่นครับทางบ้านช้างตกนะครับเนาะทางบ้านช้างเนาะครับ ครับ เอ่อเดินยางลงไปมันก็นั่นพี่น้องยางลงไปมันก็ <laughs> คลื่นมันสาดขึ้นมากครับ ก็เลยสิพาพี่น้องย่างนำ ป่าผักบุ้งนี่เนาะป่าผักบุ้ง อันนี้เขาเรียกว่าผักบุ้งทะเลพี่น้องเนาะผักบุ้งทะเล นะครับ ผักบุ้งทะเลครับ บรรยากาศสวยงามพี่น้อง ทุกคน ทะเล ยามแลงเนาะ อากาศมีเมฆฝนเป็นส่วนมากนะครับ มื้อนี้ฝนตกตกหยุดหยุดตกตกหยุดหยุดครับพี่น้องที่ระยองเนาะอำเภอบ้านฉางครับ อนุมโคงก็ตื่นขึ้นมา สิบสามนาฬิกาเกือบสิบสี่นาฬิกาแล้วครับ เนาะ ตื่นขึ้นมาก็ มาทำกิจวัตรประจำวันแล้วก็ เข้าไป เบิ่งพี่น้องเฮาเนาะตอนนี้น้องๆเพิ่นก็กำลังตกตกเบ็ดเนาะตกเบ็ดตกปลาน่าจะเป็นปลาบึกปลาหมึกเนาะปลาหมึก ตกปลาหมึกเนาะครับ สวัสดีพี่น้องทั้งไกลทั้งไกลเด้อครับผม สวัสดีครับ วันนี้ผมก็อยากหาเวลาเนาะหาเวลามาพาพี่น้องเฮามาเล่นทะเล เพื่อจะให้ เป็นบรรยากาศ ที่มันบ้านเฮาก็บ่ค่อยมีเนาะบ้านเฮาก็บ่ค่อยมีอยากส่งให้พี่น้องเฮาเบิ่งซุมื้อซุมื้อเนาะครับเนาะ ส่งให้พี่น้องเฮาเบิ่งซุมื้อซุมื้อความสวยงามของทะเลไทยเนาะครับ ครับ ฝากเพื่อนๆด้วยเด้อครับฝากเพื่อนๆเนี่ยทุกคนเนาะครับเนาะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะ อันนี้เมืองโขงก็สิได้ทำคลิปให้พี่น้องเฮาได้เบิ่ง ในครับต่อไป อ่ะเบิ่งคืนอีกนะครับให้มันครบกัน นะครับอยู่ตึกสูงๆนะครับมีเขาพร้อมนะครับเขาพุ่นนี่อยู่พารานะครับพี่น้องอยู่ทะเลพารานะครับทั้งนั้น นะครับ มีเขาอยู่ไกลๆนะครับ ความสวยงามของทะเลไทย คันสิพาพี่น้องย่างไปทั้ง น้ำชายหาดสั่นคลื่นก็ขึ้นมาพี่น้องคลื่นขึ้นมาว่า ชายหาดย่านกางเกงเปียกเนาะเพราะว่าเข้างานบ่ได้ออกงานเนาะพี่น้องเนาะ ใดก็ต้องขอโทษขออภัยคุณน่ะพี่น้องคลื่นมันขึ้นมาฮอดอยู่ครับ ถ้าเกิดลงไปก็ ย่านเปียกเนาะย่านเปียก เปียกแล้วเราก็สิเข้างานได้เนาะ อันนู้นโขงกับปั่นมันนี่ครับพี่น้องกลับไปกลับมาเนาะทำงานนะครับระหว่างทำงานแล้วก็ที่บ้าน ก็เป็นทางผ่านของทะเลเนาะ บางเทื่อก็ ยามมื้อเช้าก็สิแวะมาถ่ายพี่น้องเบิ่ง บางเทื่อก็ยามมื้อแลงก็สิแวะมาถ่ายพี่น้องเบิ่งก่อนสิเข้างานก่อนสิออกงานเนาะหรือว่าออกงานมาแล้วจังซี้นะก่อนสิเข้าบ้านจังซี้ สิมีเวลาก็สิมา ถ่ายให้พี่น้องเขาเบิ่งตลอดล่ะครับเนาะ เพื่อพี่น้องเฮาอยากเบิ่งก็เข้ามาเบิ่งครับในช่องอนุนลุ่มน้ำโขงเด้อพี่น้องเด้อกดซื้ออานนท์ลุ่มน้ำโขง ชาแนล นะครับเด้อ เข้ามาเบิ่งได้เลยครับผม นุ่มโขงกับมีคลิปอัพลงแทบทุกมื้อนะครับพี่น้อง คลิปอาจจะเป็น พาเบิ่งน้องหมาเด้อซุปตาของ ซุปตาของช่องอนุนน้ำโขงกับมี น้องสติ๊กกับน้องสตาร์เด้อครับพี่น้องเด้อนะครับน้องสติ๊กกับน้องสตาร์เนาะ เป็นซุปตาของช่องอนุนน้ำโขงนะครับน้องหมานะครับน้องหมาแสนรู้นะครับ น้องหมาแสนรู้ ขอกินขนมทุกวันเลยครับเพื่อนๆ <laughs> ต้องมีขนมไว้ให้เขานะครับทุกวันเลย เพราะฉะนั้นเขาจะโกรธเนาะเขาจะโกรธ ยังไงก็ฝากเพื่อนๆทุกๆคนครับผม ตอนนี้ก็ เหมือนฝนจะมาพี่น้อง <laughs> เนาะ เหมือนเมฆฝนจะมา อยากได้คลิปให้พี่น้องเขาได้เบิ่งกันฝนสิตกค่ำจะที่นี่เนาะ <laughs> ฝนสิตกค่ำจะบ่เหรอ บ่เป็นหยังพี่น้องมีเสื้อกันฝนมาอยู่บ่ต้องย้านเนาะมื้อนี้เอาแว่นมาครับเอาแว่นมา มอไซค์มาเนาะบ่ได้เอา สี่ล้อมานะครับ บรรยากาศตอนค่ำๆนะครับสิบเจ็ดนาฬิกาสี่สิบนาทีแล้วครับพี่น้อง ฝากพี่น้องคลิปนี้นะครับเด้อคลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามอนุนน้ำโขงอนุนโขงก็จะได้ทำคลิปให้พี่น้องเฮาได้ชมได้ฟังต่อไปเนาะสวัสดีครับสวัสดีครับพี่น้องครับ